เอาเลย อยู่นี่ เก็บผักพี่น้องเอ้ย ส่วนสิได้แต่ละคลิปเบิ่งเอาโลดพุ้น โทรศัพท์เครื่องละหมื่นก็กดบ่ไป มันเป็นนำหยังผู้เจ้าว่า เห็นข่อยก็เบิ่งข่อยแน่นี่ ข่อยเก็บผัก อย่าสะบอกแต่ข่อยเบิ่งหมู่เจ้าหลาย ข่อยเบิ่งหมู่เจ้านี่ตาแฉะเลย เก็บผักหนาม ว่าแตะกันเบิ่งคลิปผู้นั่นผู้นี้ มิติสำคัญ สำคัญที่สุดตัว เห็นหมู่เจ้ามาเบิ่งข่อยจักเทื่อ ช่องใหญ่ๆ แฮงกะแตก ว่าแต่ให้หมู่เบิ่งเจ้าของ ข่อยก็เลยเป็นผีบ้านำหมู่เจ้า เอาบ้าต่อไปแล้วค่ะพี่น้อง ว่าแต่ข่อยเบิ่งคลิปหมู่เจ้าเว้ย บ้าเข้าไปพี่น้อง ถึงที่สุด AI เพิ่นบ่ฮ้ายดอก เพิ่นบ่จักว่าเฮาเว้าหยัง เห็นกันแล้วอย่าเลื่อนผ่าน ข่อยก็เอามาใส่อยู่คำนี้ บ่ได้ผลพี่น้อง ข่อยเบิ่งหมู่จนตาแฉะ หมู่เจ้าไปอยู่ไสจั่งบ่เบิ่งข่อยเด้ หมู่เจ้าเป็นผีบ้าผีบอให้แต่ข่อยเบิ่งคลิปหมู่เจ้า เดี๋ยวก็เจอแล้วข่อยสิเลื่อนผ่านหมู่เจ้าแล้ว พอใจก็เบิ่งเด้อพี่น้อง บ่พอใจก็เลื่อนผ่านเลย ได้เลย บ่ว่ากัน เขาเจ้าบ่ได้บังคับ มิติสำคัญ สำคัญที่สุดตัว อีหน้าบานๆ ใหญ่ๆ ที่กระเต็กแหละ อีเสริมดังมาก มึงเว้าคัก อีใดก็คิดเอาโลด เสริมผู้คนเลย อีเสริมดัง แต่ข่อยยังเสริมอยู่ เห็นบ่ ข่อยย่านข่อยขี้ร้าย มาเก็บผักหนามพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ เฮงๆ ปังๆ สู่บ้านสู่หลังเด้อค่ะเด้อ สู้คือเก่าล่ะ